นิวทำอะไรอ่ะ
โอ๊ย คุณแม่คะ ไอ้ขอทานเนี่ยมันตีท้องหนูโอ๊ยหนูเจ็บอ่ะ
แกกล้ามาตีท้องลูกสะใภ้ฉันเลยเหรอ
โซ่แล้วโซ่แล้วต้องใส่
ไอ้ลินไก่สั้น
โอ๊ยคุณแม่คะคุณแม่จัดการมันเลยค่ะหนูเจ็บท้องมากเลย
ฟุนโซโซใส่อ่ะ
ก็ตบไปขอทานที่ชอบแส่เรื่องชาวบ้านไง
บุญโซซอมอ่ะ
ที่แกพูดอะไรนะ
ว่าคุณคนนี้โซซอมอ่ะเนี่ยเสือซุ่ม
อ๋อคุณแม่คะไม่ต้องสนใจหรอกค่ะ ถ้าแกบอกอ่ะแกไม่รอดแน่เข้าใจไหม โอ๊ยคุณแม่หนูเจ็บท้องจังเลยค่ะ
สากเสียงที่สายวะ
โอ๊ยโอ๊ยเจ็บท้อง
เจ็บมากไหมลูก
เจ็บมากเลยค่ะคุณแม่
งั้นแม่ขอดูหน่อยนะ
คุณแม่คะ ไม่เป็นไรดีกว่าค่ะ หนูดูแลตัวเองได้ <laughs> ว่าแต่ บาสไปไหนเหรอคะ
บาสไปข้างนอกอะลูก เอ๊ะ เป็นผัวเมียกันยังไงอะถึงไม่รู้ว่าบาสไปไหน
หนูขี้ลืมอะค่ะ คนท้องก็อย่างนี้แหละ
อ๋อ งั้นเดี๋ยวนิวไปพักผ่อนก่อนนะลูกนะ พรุ่งนี้จะได้มารับพี่บาสแต่เช้า
ได้ค่ะคุณแม่ โอ้ย โอ้ย เจ็บท้อง ออกมาได้แล้ว
นิวเต้ยคิดถึงนิวจังเลยอ่ะทำไมนิวไม่มาหาเต้ยบ้างอ่ะ
ก็อีแก่นั่นน่ะสิมันตามติดชีวิตนิวตลอดเลยอ่ะ
หรอแล้วนิวท้องปะเนี่ย
ใครท้องไม่มี
ฉลาดมากที่รักงั้นเรามาฉลองกันดีกว่า
<laughs> ตาบอดเนาะไม่เห็นกูเลยดิ อันเดะ ไอ้ใหญ่
ตื่นเต้นจังเลยค่ะคุณแม่ป้าต้องดีใจแน่เลยค่ะถ้ารู้ว่านิวท้อง
ใช่ลูก แม่ก็ดีใจเหมือนกัน
ไอ้ขอทาน แกเข้ามาทำอะไรที่นี่อ่ะ
ผมก็มาหาคุณไงครับ
หาฉัน ไอ้บ้า แกกับฉันน่ะมันคนละชั้นกันจ้ะ มีสมองคิดบ้างเนาะ
ไม่ต้องคิดเยอะหรอกจ้ะ
คุณแม่หมายความว่ายังไงอะคะ
ก็หมายความว่า
บาส ทำไมคุณถึง
นึกไม่ถึงเลยใช่ไหมล่ะ ว่าขอทานกระจอกกระจอกคนนั้นเนี่ยจะมาเป็นผัว ที่คุณจ้องจะจับ
คือฉันก็รู้แล้วค่ะว่าเป็นคุณนะ
เหรอ ผู้หญิงแบบคุณเนี่ยมันตอแหลไม่เหมาะสมจะมาเป็นเมียของผมหรอกเชิญครับ
แต่บาสคะฉันท้องจริงนะคะบาส ฉันท้องอยู่นะคะฉันท้องจริงนะบาส
ท้องเหรอ คุณแม่แค่เนี้ยเธอก็ออกไปจากชีวิตลูกชายฉันได้แล้วนะ ออกไป ไปสิ